ซึ่งไอคอนตัวนี้อาจารย์จะเป็นไอคอนของตัวนี้ด้วยนะเนี่ยตัวนี้ form icon ด้วยอาจารย์ทำตัวนี้ก่อนนะ ตรง status icon ดับเบิลคลิกโอเคไป เห็นไหมได้แล้ว ต่อไปไอคอนตัวนี้ใช้ตรงนี้ด้วยคลิกที่ form title ปึ๊บ หาไอคอนครับไอคอนนี่นะครับ กดจุด สาม จุดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกไอคอนได้เลยนะ เห็นไหมอันเดียวกันนะครับนามสกุล .ico ดับเบิลคลิกเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะต่อไปในส่วนของอสีอาจารย์ก็จะเปลี่ยนนิดนึงให้มันสวยนะ ประเด็นคือเราต้องการให้มันดูสวย เพราะว่าเราใช้ไอคอนปุ๊บก็ปรับ fore color ของข้อความนิดนึงนะ อาจารย์ใช้ก็เป็นสี teal นะครับ แบบนี้อ่าก็จะเริ่มเห็นไหมมันมีสีสันมากยิ่งขึ้นนะครับ มีไอคอน มีการปรับฟอนต์ มีการปรับสีนะก็จะดูดีขึ้นนะครับ ต่อไปจะเพิ่ม Data Grid View แล้วนะครับ ตัวแสดง